น่ารัก เออให้พรด้วย ให้ดังให้ปังๆเด้อ แม่คิดฮอดแม่เคยเห็นแต่ได้อ่ะในโทรศัพท์ แม่ก็คิดฮอดแต่ว่า นี่น่ะมีเวลาโอกาสอะนะ อ้วนแบบนี้นี่อ้วน ก็เลยอยากมาอยู่ตั้งไกลเนาะ มาสองตายาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้
แต่แม่นางก่อนได้จ้ะ
ขามันอ่อนอยากอ่อนแรง แล้วบางทีอยากปวดมันก็ปวด เป็นปีเนี้ยเป็นหนัก ขอให้แม่หาย อยากหายอยากเดินได้เหมือนปกติ
ขอแม่หายเร็วๆนะ
พี่นนท์ พี่นนท์
สองคน
เป็นคนใช้ใช้ทำนู่นใช้ทำนี่อ๋อคนใช้ พ่อน่ารักจัง
หุงข้าวยังหุงไม่ได้เลยทำไม่ได้เดินไปเซ จะล้มอย่างเดียว เขาเล่นกี่โมง
อะไรก็จะ สามทุ่มค่ะ
มาโอ้จะได้เจอไหมเนาะคิดมาภาวนาตั้งแต่อยู่บ้านนะว่าไปนี้ขอให้เจอเด้อเจออุ๋งอิงเด้อ พูดมาพูดตัวเองนะอยู่บ้าน
เอาอย่างเนาะ
สอนตอนจะคอ
ตาเขาเบิก
มีหนึ่งคนรักคณะตรง
ทุกวัน ทั้งคืนดึก
เขาปั่นหัวใกล้กับน้องนาง
ดูแล้วก็หัวเราะคนเดียวเลย
สามร้อยห้าสิบครับ
ล้อ
นี่คุณพ่อกำลังแคป
ขอสิบบาทเนี่ยจ้ะ
กำลังกำลัง
อ๋อแบ่งห้าสิบเบิร์ดบ่ บ้างไปกับผมมองคู่ใจ
มาครับพี่น้องครับมีหลายอัน มาแท้แน่นอนครับ เอฟ ซีมาเต็มแล้วครับตอนนี้
บาท
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมไม่เคยเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกลับมาครับคุณแม่
หนูก็เคยเห็นเพิ่นแต่ในทีวีคือกันพี่ไรอันกันเลย
ตอนนี้เบิ้งพี่นนท์อันไปก่อน นนท์อัน อันยังพ่อ อันยังอันเลข
หาน้องนนท์เลขอัน
นนท์เลขอัน
ป้าหมอนอยู่ไหนเอาครับ เจออีกแล้ว เจอคนที่
เขากลุ่มยังทันได้อพี่น้องเออคันดึกมามันจี มันจีอ้างกันนะครับ เขากลุ่มเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง นนอันพะนะนนเลขอัน
คนเมืองสองพันคน
อันนี้ อร่อยมากครับจากกะทิอร่อยดีแซ่บอีหลี การันตีภาพเสียงชัดเจนแน่นอนครับพี่จุนมาเองครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าบ้านได้แล้วครับ
ยังไม่ได้เข้าบ้านจักเทียอยู่ครับ ลูกพี่คอยตกไก่แล้วลูกพี่คอยโอ้โห
อุ้งยิงว่ากู้มาขึ้นเลยได้ครับ
ครับแมนอยู่คอยอ่านตั้งโดนนี่ว่าคำว่ากู้มาขึ้นนี่หมายความว่าไง ไปเซ็นฮอดคำศัพท์อีสานมาด้วยเนี่ย
กู้มาขึ้น
กู้มาขึ้น
คิดอยู่กู้มาขึ้น
เออ
หมายถึงว่าเอิ้น
เอาเอามาขึ้นแล้วล่ะ
เอามาขึ้นแล้วล่ะ
เออ
ไปทางเขาแล้วนะ
เออภาษาทางบ้านหญิงว่ากู้มาขึ้นสั่น ไปหากุ้งกิ้งบ่ครับเลิกงานแล้วไปหากุ้งกิ้งบ่เลิกงานแล้ว
โอ้ย อย่าเบาอย่าเบาดังเดี๋ยวคนจะรู้
<laughs> กุ้งกิ้งเป็นเหตุเข้าบ้านบ่ได้เจ้าคน <laughs> สุดยอดอีหลี เข้ากลุ่มเลยครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะครับพี่น้องครับทีมบาวภูไทย มาตรฐานระดับโลก <laughs> เอฟซีพอใจหลายคันบาวภูไทยมา พี่น้องกำลังมาครับมื้อนี้อยู่ อำเภอโคกสูงครับ วัดสามัคคีสันติธรรมนะครับบ้านโคกสามัคคี เมาได้ปะจ้า
เอาว่าได้จ้าว่าให้เงินเซ็ตค่ะ
<laughs> ไปเงินเสีย เงินสดแล้วจ่ายสดสามตัวร้อยเอาขาดกันเลย
โอ้ยสามตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา
สามตัวร้อยงวดละ
<laughs> ตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับฮอดพี่น้องระยองมาเนาะมืออื่นนี่เนาะ
ขอโทษครับ มีคนมาขอจีบแม่บีครับ
เอา add ไลน์เลยพี่น้องครับ add ไลน์เลย
<laughs> ยัง
ผมไปจีบผู้ไม่ให้กัน
อ้าว
ง้อน้อย ง้อน้อย จัดการหน่อยแมงเม่าเยอะมากเลยอ้าปาก
ไอ้ผมนี่ของผู้เดียว
เร็วๆ มันเยอะเกิน
พอนนท์ว่า กินข้าวแซ่บดีพอนนท์ว่า
เออ
เออกินข้าวแซ่บดีอยู่ดีสะพอเราสะพอเรางามพอนนท์ว่าจังซี่ล่ะ
เออ
แก่ตัวเจ้าดิ
add ไลน์เลยศูนย์แปดสองสองเก้าสองห้าสี่เก้า add ไลน์ไปเลย จีบเลย
เออ
ผมผมบอกว่า จีบผู้ไม่กัน
คือบาดี
จัดไป จัดไป พ่อว่างไหนเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ พ่อว่า พ่อเลี้ยงดี
อ่า
พ่อนุ่นเลี้ยงดีพ่อนุ่นเอ่อบ่บ่ปล่อยให้ยุงตอมบ่ปล่อยให้แมงวันตอม
เออ ลิ้นบ่ให้ไตไหลบ่ให้ตอม
แม่นพ่อนุ่นเลี้ยงดี
ยามนอนก็หอมอยู่เบิดคืน
แม่นที่ว่าได้บอกกันแม่นที่
เออเอาไปว่าไป
เออแม่นยามนอนก็หอมอยู่บนเพื่อนเราว่ะ
เออ
แม่น
หน่อยวะ
มอ
ฝ่าพาบอทำว่าวันถึงอ่ะ
ฮะ
ทำว่าว่าแม่เลยฝ่าพา
ไฟไฟยังเหลี่ยมยุงเงาะถอย
ฮะ อะไรมันง่วงหน่อยแม่ ง่วง ง่วงหน่อย พอแล้วแม่ เอาผู้ใดเขาว่าไม่นะครับ บัตรซื้อตัวได้นะครับบัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้าเป็นสามร้อยแพงเลย
มื้อพ่อกันอยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ หน้าเทศบาลตำบล อะไรพี่หมอน เอาคุณครูอ่านให้ฟังเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ผลงานเพลงจบแบบเท่ๆกับสายเลือดนักสู้
ตำบลอ่านว่าอะไรอ่ะ
ชากบกหรือชากระบก
ชา ชากระบอก ชากบก
ข้าวเรคคอร์ดกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ชากระบอก ชากระบอก
บัตรละหนึ่ง
เออ
ชากบกบ้านค่าย
ร้อยยี่สิบเก้าบาทเบื้องใน
บรู้มันเขียนว่าชากระบกคือชากบก
ชาก ชากบก
อ่า
ไม่น่าเป็นชาก
พ่อกันครับพี่น้องทางระยองมืออื่น
ชากะบะกะ มันเป็นชื่อเฉพาะเนาะคือต้องเป็นคนในพื้นที่ถึงจะแบบถึงจะรู้ว่า
เออ เมียน โอเคเดี๋ยวเจอกัน
พ่อพ่อแม่แม่เขียนคำอ่านมาเห็น
ให้เบิ่งเนี่ยว่า
คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ในคลิปพอนนท์หลายๆได้ด้วยค่ะว่า ความจริงมันอ่านแบบนี้ทุกคนเลย
ครับ ชากะบกหรือว่าชากบก
แมนจ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ เจอกันพรุ่งนี้ที่ระยองครับ ส่วนคืนนี้เขากุ้มก่อนพี่น้อง
ให้กินแม่